ไปกันหรือยังจ๊ะ
อืมเอาสิ กลิ่นอะไรมันฉุนๆน่ะ
กลิ่นกลิ่นอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่รู้สิ สว่างทำไมตะกร้าหกหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะก็ไม่มีผิดอะไรผิดปกตินี่จ๊ะ
กลิ่นอะไรมันฉุนๆน่ะ
เออ พี่พัดว่ามันมันหอมหรือมันเหม็นละจ๊ะ
มันก็หอมอะนะแต่มันหอม มันหอมจนฉุนน่ะ
อย่าจามนะ ถ้าพี่พัดจามนะสว่างจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่จามก็ได้ล้อเล่นนิดเดียว ไปเร็ว เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ช็อต กระตุก
พี่พัดอ่านหนังสืออะไรอะคะ
อืมไม่มีอะไรหรอก พี่กำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับเครื่องยนต์น่ะ แต่ว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยอ่ะ ภาษาอังกฤษมันเยอะแยะไปหมดเลย
พี่พัดเนี่ยขยันนะ
พี่ไม่ได้ขยันหรอก พี่อยากอ่านมันอ่ะคงจะได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเยอะอ่ะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมคะ สว่างว่านะพี่พัดน่ะมาสอนสว่างขับรถ แต่พี่พัดอ่ะแล้วสว่าง ก็จะติวภาษาอังกฤษให้ดีไหม บางทีนะคะไม่แน่นะพี่อาจจะไปสอบเทียบและอาจจะสอบเข้าในระดับมหาลัยก็ได้นะ
โอ้ยพี่คงจะไม่มีปัญญาเรียนถึงระดับนั้นหรอก เพราะแต่สว่างอ่ะจะมีเวลาเหรอ
ช่วงนี้สว่างพักงานนะจ๊ะเออแล้วพ่อก็ไม่ค่อยสบายด้วยสว่างก็เลยต้องดูแลจ้ะมีเวลาถมเทป่ะ ถ้าที่แถวนี้เจริญขึ้นนะสว่างยังคิดเลยว่า อยากจะเปิดเนสเซอรี่ส่วนตัวนะจ๊ะ
อืม อืมหมายความว่า สว่างจะไม่ไปทำงานที่กรุงเทพเหรอ
ก็คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะนะจ๊ะ เป็นห่วงพ่อนะคะ พ่อก็อยู่คนเดียวก็คงจะเหงาอ่ะ แล้วว่ายังไงนะจ๊ะเรื่องเรียนน่ะ
เอาสิ ว่าแต่ สว่างคงจะไม่ว่าพี่นะถ้าสมองพี่กับความจำพี่มันไม่ค่อยดี
นี่สมัยนี้นะคะเขาไม่ได้ใช้วิธีการอ่านแล้วก็ท่องจำกันแล้วล่ะ ลองนะ
อืม
ว่าแต่ว่าเราจะไปเรียนขับรถกันที่ไหนดีล่ะ
อืมเลยแยกตรงนี้ไปนะมันจะเป็นถนนว่างๆอ่ะ แล้วก็วิวสวยด้วยพี่เคยพาวันแรมเขาไปหัดขับรถอยู่บ่อยๆอ่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
เออตรงเนี้ยเลยแยกเนี่ย
ที่จริงนะพี่แรมเขาขับรถเป็นอยู่แล้วล่ะแต่สว่างสิขับไม่เป็นเลย
สว่างสว่างขับให้มันตรงๆดิ เอาตรงๆสว่าง เฮ้ย ก็ไม่นั่งยังไงล่ะเมื่อกี้สว่างขับรถตกงูอ่ะ ระวังระวัง เอ้ยระวังนะสว่าง ก็สว่างขับรถอย่าให้ไปขูดกับต้นไม้โอ๊ย เบรก เมื่อกี้พี่หน้าทิ่มหมด รถขูดกับต้นไม้นะ รออย่างเงี้ย สว่างนี่ก็เก่งนะ เป็นเร็วระวัง ช้า
Engine เครื่องยนต์ Tool Tool เครื่องมือ Automobile อ Automobile Accident Accident Tool เครื่องมือ Accident Accident Engine เครื่องยนต์
พูดอะไรเหรอพี่ เห็นพูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ
อืม เปล่าหรอก กำลังอ่านออกเสียงน่ะโอ้ Wheel Wheel ล้อรถ Engine เครื่องยนต์ Tool เครื่องมือ Tool เครื่องมือ
อืม
Wheel
ขยันจริงๆเลยนะพี่อ่ะ แล้วพี่เอาหนังสือพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
อืมสว่างก็เอามาให้อ่ะ
สว่างนี่ก็ดีนะ มีแก่ใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตลอด
Wheel
เอา
Automobile
บ่นอีกแล้ว แล้วนี่พี่ต้องมานั่งเรียนเองเหรอ
Tool เปล่าหรอก สว่างเขาสอนให้อ่ะ
โอ้ยสว่างก็สอนให้อะ อะไรอะไรที่เขาสว่างแล้วเนี่ย เออแต่สว่างเขาก็ใจดีเหมือนกันเนาะ
ดู
ทำกับข้าวก็อร่อย แล้วตอนที่เขามาอยู่ที่เนี่ย เขาก็ช่วยพวกเราตั้งหลายหนน่ะ
อืม งั้นเหรอ ตูนเครื่องมือ เอนจิลเครื่องยนต์ wheel ล้อรถ wheel ล้อรถ อืม เครื่องยนต์ เครื่องมือ เครื่องยนต์เครื่องมือ ล้อรถ
เออพี่ การที่คนกำลังจะเป็นแม่บ้านนี่นะ เขาใจดีอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่า ผมอ่ะก็ฝันอยากจะมีแม่บ้านดีๆเขาสักคนน่ะเอาสวยๆน่ารักทำกับข้าวเก่ง
แม่บ้านอะไร แม่บ้านใคร
เปล่าพี่ผมผมก็ฝันของผมไปเรื่อยผมก็นึกมโนภาพของผมไปเรื่อยๆพี่นะอย่าคิดมากนะพี่
ชาว
ครับ
อืม นายว่า นายว่าสว่าง เขาสวยไหม
ก็ก็คงไม่ถึงขั้นวันแรมอ่ะแล้วก็ไม่เหมือนกับพิน แต่ เขาก็สวยดีอ่ะเวลาเขายิ้มนะฮะ โลกนี้มัน ช่างสดใส พี่ลองสังเกตดูสิ
อืม เราจะลองสังเกตดูนะ
อืม พระจันทร์เต็มดวง คืนนี้ คงมีคนฝันดีทั้งหลายคนนะ ไปพี่ศักดิ์กับพี่นอนเนี่ยไป
พระจันทร์เต็มดวงอีกแล้วเหรอเนี่ย วันสว่าง วันสว่าง ขอบใจมากนะ พี่เพิ่งนึกได้ว่า เธอเป็นกำลังใจให้พี่มาโดยตลอด เหมือนกำแพงถูกเขาปล่อยร้าง เหมือนคนสร้าง ไม่ได้ตั้งใจ ทิ้งให้เรา ทน